คั่วแมงกุดจี่ครับผม
โอ้ ลวกก่อน
วิธีการคั่วให้มันสุกพี่น้อง
ลวกเอาไปกินน้ำจิ้มก่อน
ต้องลวกซะก่อนพี่น้องมันจัง บ่ขึ้นพี่น้องมันจังแซ่บ ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละพี่น้องในเมื่อคืน แมงกุดจี่ครับผม พี่น้องตัวบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง
น้ำจิ้มก่อน
บรรยากาศท้องทุ่ง ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยคักคักขนาดเลย <coughs> เอาคั่วก็คั่วใส่ไฟฟืนพี่น้อง ถ้าคั่วใส่ไฟแก๊สเนี่ยมันก็สิสุกเร็วขึ้นนะนะมันสิไหม้พี่น้องมันค่อยๆ แซ่บนะพี่น้อง เอาน้ำมันใส่บาดนี้พี่น้องคั่วใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมู แป้งนัวใส่สักหน่อยพี่น้องตามด้วยเกลือ แค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องแมงกุดจี่ บ่ต้องพิถีพิถันอย่างไรมากมายพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ซิมเบิ่งบาดนี้ ใครใครจะกินก็กินได้ช่วงนี้ก็ได้มันบ่กรอบปานใดพี่น้อง ก็ซิมเบิ่งพี่น้องนี่ เป็นจั่งใดแซ่บ รสชาติ
สุดยอด
สุดยอดเอ้ยแมงหากินยากพี่น้อง หากินยากที่สุดนะแมงจุดจี้นะ ได้ที่แล้วพี่น้องได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
ถูกแล้วกรอบปะ
อืมสุกแล้วกรอบแล้ว
กินได้แล้ว